ออกมาแล้วกูวิ่งออกมาก่อนมึงอีก นกไอคาตาโพจีนแบบ สวย กูเป็น bystander กูชื่อทิเบTHEBE อะเทปอะ มึงชื่ออะไรนะ ตอนนี้สิเอาเนี่ยกูเจอละตัวสีม่วงเลย
กูชื่อว่าจอห์นวิกกูชื่อว่าจอห์นวิกโปเกมอน
ม่วงเลยมึงอาจารย์
I just knew it was going to be one of the
กูหาสีเขียวเก็บอยู่ มึงไม่มีเหรอ
ฮะ แม่บอก6 โมง แม่บอก6 โมง
This will all be a bad memory.
เอาแตงโมไปเอาแตงโมไป ไอ้ watermelon กู นี่ มึงตายอ่ะ กูถือ watermelon อยู่ในกัน อะไรไอนาล่ะ bystander จอนกูได้มีด กูช่วยริชาร์ดไอ้เหี้ย แม่งเก็บสีเขียวกูไปแล้วเศร้าเลย มีมีดดิเหี้ย มันเก็บรายได้พอยมันเก็บรายได้พอย เอ้ยยันปามีดกดอะไรนะ โอเค ฆ่าแล้วหนึ่งตัว เขียนไม่ตายได้ไงวะ อ๋อนี่มึงดีกว่า ไปป่าแม่ง
I just knew it was going to be one of those days.
เรียบร้อย
Fantastic. Sometimes I dream about cheese.
เอามันมีปืนเอือ โบรซักอะไรวะอะไรมันวะอ่ะ เออมันหลอนจริง เนโรเอ็งโซไอ้เหี้ย
I just knew it was going to be one of those days.
โอเคกูเจอกันแล้วก็นอนแล้วเชี่ย โคแบกไปนะเหี้ยโคแบกไอ้ กูตายละ ใครเป็นจักรยานไอ้เหี้ยแม่งตัวดำปีนี่แหละ
This will all be a bad memory.
โอเค ก็ไปบายสเตนเดอร์ธรรมดา กูชื่อป๊อปปี้เพทาม เออ โอเคกูโดนตายโอเคกูโดนฟันตาย กูไม่รู้ จำไม่ได้ ใครพอเหรอ กูจำไม่ได้อะนะเออกูจำไม่ได้ว่าใครฟัน ฮะ สีแดงเฮีย กูเห็นแต่สีฟ้าโอเคโอเคจอนสีเขียว โอเคโอเคจอนมันเปลี่ยนตัวได้มันกลายเป็นเสื้อสีฟ้าละ มาริโอเป็นโอเคโอเคมันเป็นตัวเป็นไมเคิลละ ไม่เป็นตัวเป็นสีขาว มึงลองตัวแล้วล่ะมึงยังไม่ยิงนะเฮีย มึงเชื่ออะไร ปิวเลย กูชื่อดาน่ะ กูเป็น bystander โคตรเหี้ย นี่มึงอะ ไม่ใช่อันนี้เหรออันนี้ เออ เนี่ยใครวะเนี่ยโอลิเวียไปต่อกัน ไม่รู้ดิเยอะใช่ได้กูจำไม่ได้โอเคจอด จุกและเจี๊ยกและเจี๊ยกเจี๊ยก เจี๊ยกเจี๊ยก โดนี่ไป I knew from the start อะไรมันวะมันโมเหี้ยมันเนี่ย มันมีสมองบอกว่าวะกูเป็น bystander ธรรมดาชื่อเจสสิก้า เจสสิก้า กูหาสีเขียวอยู่กูหาสีเขียวอยู่ โอ้แม่งเพื่อนขโมยไปละ
เอ้า ไอ้วงมันเกย์เว้ย
จริง
บอกชัดอัพจากกับด้วยกับวง นี่คือเชียว
แม่งเอ้ยขโมยนี่กูไปละ ชิบหายเลย เออ ไอ้ไอ้ไอ้ แม่งตัวดำปีเลย เมื่อกี้มันตัวดำปีเลย ไม่รู้เหมือนกัน
SCS คืออะไรวะ
เออกูชื่อชาลี มอง Double Trouble น่าใช่ เอาเดี๋ยวจ้ะมึงชื่อคิงเหรอ ไอ้เจ้ามึงชื่อคิงเหรอโอเค มันปลิวไปได้ไหมอะเมื่อกี้ มึงเน่าแล้วเหรอ โอ้สีเขียวกูโดนเพื่อนเก็บแล้ว
ปะ 1 บวก 1 กับ 2
กูรู้เหมือนกัน มันจะเก็บสีเขียวกันเหรอวะถึงจะได้ น่าจะ มันตาย กูเออโอเคไอ้นี่เลยสล็อตชิบหายเลยแม่งโคตรหน้าด้านอ่ะ ไม่นี่ มันพูดมาก กูกดอ่ะอันเนี้ย ทำไมบายแซนเดอร์ชื่อว่าแม็กกูเป็นไวกิ้ง กูเป็นไวกิ้งไงจ๊ะ กูชื่อแม็ก แม็กแม็กแม็ก
วีรชนสมชื่อ
อ้าว กูตกไปละ
Someday.
อะไร อ๋อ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 นี่เลยอ่ะ
แบบกูจะมาฆ่ามึงแล้วไอ้พวกเหี้ยแล้วก็ตุรุงเหรอ
I'm gonna get you เออโอเค กูเป็นนิกกูเป็นแรดกูเป็น bystander ธรรมดากูถือแตงโมอยู่แล้วกัน ถ้ามึงเห็นใครถือแตงโมมึงอย่าฆ่ากัน มึงอย่ากัน
นักรบการฝึกเกียรติ
อาจารย์มึงอยู่ไหนวะ กูถือ watermelon อยู่เนี่ย มึงอยู่ไหนวะอาจารย์ ด้านหลังไหนไม่เห็นมีใครเลย กูชื่อนิก กูถือ watermelon อยู่ โอ้ย เออนี่เราอยู่ไหนอ๋อลุยจิ มาทำส่งมึงไหม กูเกลียดไอ้เนโรที่ผ่านเลยอยู่ดีมันก็โคตรปากมากอะ เออ เปิดปูไปตบหน้าแม่งดีไหมเนี่ยกูชื่อทูน่า เป็น bystander แน่นอน เออ กูหานี่อยู่กูหาสีเขียวอยู่กูจะได้ปืนมีคน อู้ อ้าตกอ่ะ กูตายอาจารย์ระหว่างรอเปิดกล่อง จริง กูชื่อกอล์ฟ อ๋อกูรู้แล้วเตอร์คืออะไรชิบหายกูไปแล้ว ไม่ ประมาณนั้นแหละ โอ้เฮีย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  เจี๊ยกเอา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก เกือบแล้วกู อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ใครวะเนี่ยเอ็โค อยากจะยิงกูยิงกูน้ำที่อะไร เอา เอาเชีย